ดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันหยุดครับ วันอาทิตย์แรกของเดือน ลุงมิตรมีโอกาสได้หยุด เลยมา บ่อตกปลาที่เดิมครับ บ่อนากุ้ง ซอยข้างวัดคลองมอนครับ หมู่บ้าน ตรงนี้เขาเรียกหมู่บ้านอะไรบ้านสุขสำราญคาแนลนะครับ ก็จะมีบึงน้ำตรงนี้ เป็นบ่อเลี้ยงกุ้งนะครับ บ่อเลี้ยงกุ้งของชาวบ้าน ที่มาบ่อยๆนะครับ ก็ธรรมชาติสวยงามครับวิวทิวทัศน์เหลืออยู่ไม่เท่าไหร่แล้วครับ แถวนี้มันลึกเข้ามาก็เลยยังเหลืออยู่ ไอ้แถบที่ติดถนนใหญ่ถนนหลักซอยประชาอุทิศ90นะถมที่เป็นหมู่บ้านจัดสรรหมดแล้วครับ เหลือที่ยังเป็นบ่อแบบเนี้ยเข้ามาลึกๆข้างในหน่อย ยังมีพออยู่ พอให้ได้ตกปลาอยู่ครับ เมื่อก่อนนี้แถบนี้ก็คือบ่อเลี้ยงกุ้ง บ่อเลี้ยงปลาทั้งนั้นครับ พอความเจริญมาก็ไม่เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาแล้วครับ ก็กลายเป็นหมู่บ้านจัดสรรหมดละ ยังมีเหลืออยู่หน่อยนึงข้างในคือ หมู่บ้านสุขสำราญคาแนลนะครับ ก็ยังมีวิวทิวทัศน์ให้เสพบรรยากาศ วันนี้เลย ได้มีโอกาสมา ใกล้ๆบ้านครับ ซอยวัดคลองมอนอยู่ข้างๆหมู่บ้านนะครับ เลยมาหน่อยนึง ประชาอุทิศ90 ก่อนจะถึงวัดคลองสวนครับ ช่วง ลงสะพานเลยวัดคลองมอนมาหน่อยครับ เลยวัดคลองมอนมาแต่ยังไม่ถึงวัดคลองสวนนะครับ ซอยหมู่บ้านสุขสำราญครับ ข้างในก็เป็นหมู่บ้านจัดสรร มาชมบรรยากาศเหมือนเดิมครับวิวทิวทัศน์ ธรรมชาติ มีนกเป็ดน้ำ มีนกน้ำเยอะเลยครับ แถบนี้เมื่อก่อนก็จะเป็นป่าชายเลน แต่เดี๋ยวนี้ก็หายไปเยอะครับ อันนี้บรรยากาศสวยงามครับท้องฟ้าสวย หลังจากฝนตกติดต่อกันมา3 วัน 4 วันแล้วครับ ฝนหยุดฟ้าก็สวย พาเพื่อนๆมา ชมบรรยากาศแล้วกันนะครับ บ่อตกปลานากุ้ง ซอยวัดคลองมอญครับ หมู่บ้านสุขสำราญคาเนล อันนี้ดูว่าจะได้ตัวไหม เดือนละครั้งครับ มาแถวนี้เดือนละครั้ง เพราะว่าลุงมิตรได้หยุดอาทิตย์ละครั้ง อาทิตย์แรกของเดือน ก็จะมาตรงนี้แหละครับ ใกล้บ้านดีไม่ต้องไปไกล วันหยุดก็เลยขอมาเสพบรรยากาศตรงนี้หน่อย ไม่ไกลมาก มาครับ จิบกาแฟก่อน เดี๋ยวค่อยมาลุยกันว่าจะเจอตัวไหม จัดไปครับ บรรยากาศบ่อตกปลาวันนี้อากาศดีมากครับ เช้าเช้า ฟ้าสวย ฟ้าเป็นฟ้าเลย ลองมาตีเหยื่อหน่อยครับ เผื่อจะได้ตัว จะมีตัวไหม สายๆมาคงร้อนนะครับ แบบนี้ โอ้ได้แต่หญ้ามา หลังจากฝนตกติดต่อกันมา 2-3 วันครับ วันนี้ฟ้าเปิด เลยมาตีเหยื่อดูหน่อยว่า จะเจอตัวไหม น้ำเยอะเลยครับ โดดแล้ว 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 เฮ้อ โดน อยู่ไหม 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 โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ เฮ้อ เป็นยังไงบ้าง โอ้โห อย่าเข้าต่อนะ โอ้โห ไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่ครับ เป็นโลเลย ติดเยอะไหมเต็มปากครับ เต็มปาก โอ้ เอาขึ้นยังไงล่ะเนี่ย ยกขึ้นไหวไหม ยกเลยขาดไหมใช้ได้เลย โดน ลากเลยแล้วกันจะรอดไหม ดูสิเกาะแน่นไหม ยกเลยแล้วกัน โอ้โห เจอแล้ว ของจริงครับ ของจริง โอ้โห มาแล้วครับ ไซส์นี้ โดนเต็มปากเลยครับ เต็มปากเลยเหมือนงูเลย ใช้ได้เลยครับ ของจริงครับของจริง มาแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> ตีไปสองไม้ บทจะโดนก็โดนเอาง่ายๆเลยนะบทจะไม่โดนก็ตีทั้งวันก็ไม่โดนครับ มาแล้วครับ ได้โทฟี่แล้วครับวันนี้ <laughs> กระดี เก่าๆตัวนี้ กัดเข้าเต็มปากเลยครับยังไงก็ไม่หลุดโอ้สงสัยจะกินกุ้งเข้าไปเยอะเลยครับ มีรอยแผลเยอะเลย จัดไปครับ โทฟี่แต่เช้าเลย วันนี้ได้ไซส์ใหญ่ครับ ตัวยาวเป็นศอกเลย เป็นศอกเลยครับ ปลาช่อน ตีไปสองไม้เอง กัดแต่เช้าเลยครับ ผอมไปหน่อยหัวโตไปหน่อย แต่ว่าก็โอเคครับ ไซส์นี้ เยี่ยมเลยเข้าร่ม จิบกาแฟก่อนแล้วกันครับหลังจากได้โทฟี่มาแล้ว ได้ตัวมาแล้วเราก็พักหลบแดดกันครับจิบกาแฟกัน แดดแรงแล้วครับพอสายมา9 โมงกว่า แดดแจ่มเลยครับ ฟ้าสวย แต่ผมสู้แดดไม่ไหวครับเพราะว่า ไม่ได้เตรียมชุดอะไรมาเลย ใส่เสื้อแขนสั้น แดดแรงๆแบบนี้ไม่ไหวครับ ก็ได้มาแล้วครับตกมาทั้งทีก็ทำกินหน่อยครับ
ล้างเกลือก่อน
ล้างเกลือก่อนครับน้าเขาบอกสูตรน้านักตกปลาพาแซบครับ โอเค เบื้องหลังครับเบื้องหลังความวุ่นวาย ต้องเป็นน้ำก๊อกเท่านั้นครับน้าบอก
สูตรนักตกปลาน้ำ
เบื้องหลังครับ
ต้องเป็นน้ำก๊อกต้มครับถึงจะอร่อย
ไลฟ์สดให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะครับ ตกมาแล้ว วันนี้ ลุงมิตรตกปลาได้เป็นครั้งแรกในรอบปีเลย ปกติไปตกปลาไม่เคยได้ปลาได้แต่แห้ว รอบนี้ได้ปลามาครับปลาช่อนตัวใหญ่ด้วยไซส์โลเลย วันนี้น้าเขาไม่ไป
ถ้าไปนั้นได้แบกมาครับ
แบกคันเบ็ดกลับ
ลืมเอาเลยนะ อย่าลืม ไม่ค่อยได้ซื้อเลย
น้ำแห้งไปครึ่งหม้อแล้ว ปลาก็ยังไม่เรียบร้อยเลยน้าเขามัวแต่ไล่อยู่
ยังไม่มาเอง
ลุงมิตรก็มามั่วกับเขาด้วย <laughs> วันนี้หยุดแล้ว ได้หยุดก็เลยมามั่วกับเขาหน่อย นางตกปลาพาแซบครับวันนี้เมนูต้มปลาคอใหญ่
เอออยู่2 วัน
เคล็ดลับความอร่อยก็คือต้องน้ำก๊อกเท่านั้นนะครับ
เพราะว่าเขาผสม สารคลอรีนไว้ให้แล้วเพิ่มรสชาติ
ความวุ่นวายครับ
ไม่ต้องอะไรมากมายครับผม
จัดไป Stop recording.